ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่น้อยสาวภูไทนะคะ วันนี้แม่น้อยก็จะพาทุกคนมาปลูกถั่วลิสงค่ะ ปลูกถั่วลิสงไว้กินเองกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมร่องนะคะ แล้วก็ขุดหลุมนะคะ ระยะห่างประมาณนี้นะคะ แล้วลำดับต่อไปพอเราขุดหลุมเสร็จนะคะ แล้วก็โรยปูนขาวนะคะ แม่น้อยจะไม่หว่านทั่วนะคะ เพราะว่าแม่น้อยขุดร่องขุดแปลงนะคะ แม่น้อยจะหยอดตามหลุม จะใช้ช้อนแกงนะคะ ตักนะคะ หลังจากที่เราหยอดปูนขาวทั่วทุกหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าปูนขาว แต่ละหลุมนะคะ เราจะคลุกเคล้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทุกหลุมเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดถั่วนะคะ หยอดลงไปในหลุม แม่น้อยจะใส่เมล็ด 3 เมล็ดถึง 4 เมล็ดนะคะ ต่อหลุม ซึ่งจะเป็นถั่วลายเสือนะคะ ที่แม่น้อยปลูกนะคะ จะเป็นถั่วลิสงลายเสือนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กลบหลุมนะคะ น้องแฮมจะเป็นคนหยอดนะคะ แม่น้อยจะเป็นคนกลบตามหลังไปนะคะ อีนางยอดเซินหลุมละ3 เม็ด4 เม็ดกับพ่อเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ถมน้ำหลังอีก กำลังอยากเรียนรู้ค่ะ อยากช่วยงานทุกอย่าง ถ้าได้ทำแล้วก็จะดีใจมากเลยนะคะ น้องแฮมนับดีๆเด้อลูกเด้อ ค่อยๆเสิร์ฟไป ถั่วลิสงลายเสือนี้นะคะ จะมีรสชาติหวานนะคะ เวลารันไปต้มนี่มันจะอร่อยนะคะ แล้วก็จะมีฝักที่โตนะคะ เราจะขุด หลุมไปเรื่อยๆนะคะ จนทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ พ่อวัดเขาเตรียมร่องแปลงปลูกถั่วไว้ให้แม่น้อย3ร่องนะคะ ขุดเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ปูนขาวโรยปูนขาวนะคะ เพื่อกันเชื้อรา กันแมลงนะคะ ที่จะมากิน ถั่วของเรานะคะ แถวบ้านแม่น้อยเขาจะเรียกว่าเสี้ยนดินนะคะ ถ้าจะปลูกถั่วนี้เราต้องป้องกันเสี้ยนดินนะคะ เสี้ยนดินนี้เป็นศัตรูของ ถั่วลิสงเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ แม่น้อย เริ่มปลูกถั่วแล้ว เพราะว่าถ้าตอนกลางวันนี้อากาศจะร้อนมากนะคะ ถ้าทำวิธีนี้นะคะ ถั่วลิสงของเราที่ออกมานี่ก็จะ ได้ลูกดกแล้วก็สวยงามนะคะ ไม่มีแมลงมาเจาะกินเยอะนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างๆแปลงของถั่วลิสงนะคะ ก็จะมีต้นพืชหรือต้นมะเขือพวงนะคะ อยู่ข้างๆ แล้วก็มีต้นมะเขือเปราะนะคะ ซึ่งการที่แม่น้อยปลูกไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนนั้นแม่น้อยปลูกพริกนะคะ พอพริกใกล้จะหมดรุ่นแล้วแม่น้อยก็ปลูก มะเขือพวงแซมเข้ามารอเป็นรุ่นที่2นะคะ แล้วถั่วลิสงนี่ก็คือแม่น้อยจะปลูกไว้ เพื่อว่าเป็นการคลุมดินไม่ให้หญ้ารกนะคะ เพราะระหว่างร่องของ มะเขือพวงนี้จะกว้าง แม่น้อยก็จะปลูกถั่วลิสงไว้เป็นพืชอีกชั้นหนึ่งที่คลุมดินคลุมหญ้าไว้ให้นะคะ เพราะแม่น้อยไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมแปลงนะคะ แม่น้อยก็ต้องใช้พืชด้วยกันเนี่ยนะคะ คลุมหญ้าไว้และช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นในดินไว้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เวลาเราดูแปลงหญ้าทำความสะอาดพวกหญ้าเนี่ยจะ ดูง่ายนะคะ และมันก็จะไม่เยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีพืชหลายอย่างนะคะ ข้างบนก็จะเป็น พืชพวก มะเขือพวงนะคะ ส่วนชั้นข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกตระกูลถั่วนะคะ แม่น้อยก็จะดูแลแปลงง่ายขึ้นมากว่าเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณที่ กดติดตามรับชมคลิปของแม่น้อยจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ